ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ ถ้าใครอยากจะอุดหนุนพี่จุ๋มก็ไปที่ findlovelygift.uk นะคะ มีภาพวาดมีของขวัญสำหรับจะส่งให้ญาติพี่น้องนะคะ คนไหนส่งจะซื้อภาพวาดของพี่จุ๋มเป็น original นะคะ ก็พี่จะส่งไปให้ญาติที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คิดค่าส่งต่างหาก <laughs> วันนี้พี่จุ๋มก็จะมาคุยเรื่องEaster holiday นะคะ Easter holiday ก็เป็น Bank Holiday เหมือนกับบ้านเรามีวันหยุด holiday เป็นพวกปีใหม่ วันสงกรานต์อะไรเงี้ยของเราสงกรานต์ก็มี 3 วันถูกไหมฮะ แต่ที่อังกฤษเนี่ยมี Easter holiday ก็จะมีประมาณ 3 วันเหมือนกันนะคะพอเรามีช่วงหยุด Easter holiday ก็จะมีการพวกพ่อค้าแม่ขายก็จะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่วนลดส่วนแถมให้สำหรับคนไปซื้ออาหารมาปาร์ตี้อะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะพี่จุ๋มก็ไปซื้อ ก่อนที่จะโชว์ก่อนนะคะว่าเขาขายอะไรกันบ้างอะที่เนี่ยEaster holiday ก็เป็น holiday ซึ่งคนเขาก็ไปโบสถ์กันนะฮะไปสวดคนที่เคร่งนะ ส่วนมากคนอังกฤษไม่ค่อยเคร่งอะนะคะเท่าที่พี่รู้อะแต่คนเคร่งเขาก็มีนะฮะคนเคร่งส่วนมากก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เฒ่ากันนะคะวัยรุ่นก็มัวแต่ทำงานกันอะไรเงี้ยแต่พอที่สำคัญของอีสเตอร์ก็เมื่อสมัยลูกยังเล็กๆอยู่นะคะ ก็ไปอะไรอะไปเอาไปเล่นกันนะคะเอาไข่นะฮะไปซ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยลูกสาวชอบกินอันนี้มาก โตแล้วก็ยังชอบกิน Kinder School Bun นะฮะที่อังกฤษเนี่ยเขามีholiday ทั้งปีเนี่ยประมาณ 49 วันนะสมัยพี่จุ๋มทำงานเต็มเวลายังสาวๆอยู่นะฮะในผมเปียกต้องไปทำสวนมา <laughs> ฝนมันตก ก็เลยต้องกลับเข้ามาทำคลิปในบ้านนะคะ มี 49 วันทั้งปีอ่ะ เราสามารถพี่จุ๋มเคยขอต้อง book นะคะคือในทีมที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็จะมีการ book holiday กัน ว่าจะไปกันสมมติพี่จุ๋มก็ขอ book 3อาทิตย์อะไรเงี้ยหรืออาจจะ book 2อาทิตย์ แล้วเลยอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไว้สิ้นปีอะไรเงี้ยใกล้คริสต์มาสก็ book กัน ก็ผลัดกันนะคะมันจะได้มีคนอยู่ทำงานแล้วก็มีคนไป holiday แล้วงานก็ไม่สะดุดนะฮะทีนี้ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีวันหยุด holiday ได้กี่วันนะคะทั้งปีอะนะไม่ทราบแต่ว่าที่เนี่ยมี 49 วัน คนที่นี่เขาก็จะมีลักษณะขนมที่เขาจะมีของเครื่องอีสเตอร์นะคะก็จะมี hot cross bun เห็นไหมฮะ cross ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของคริสตศาสนานะคะพระคริสต์พระคริสต์นะคะ Lord ท่านลอร์ด แล้วก็จะมีโอ้ตอนนี้มันมีรุ่นใหม่ออกมาฮะ มี Bamley Apple Cinnamon Hot Cross Bun นี่ค่ะ มีการผสม cinnamon cinnamon เนี่ยดีนะคะสำหรับลดความอ้วน เผาผลาญช่วยให้การเผาผลาญอาหารดีขึ้นแอปเปิลก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวอ่ะ hot cross bun มันก็จะเหนียวเหนียว แต่สิ่งสำคัญเมื่อสมัยลูกสาวยังเด็กๆอ่ะก็ชวนเพื่อนมาเล่นกัน แล้วก็แม่ก็ไปซื้อไอ้ Easter egg นะฮะ จะไปซื้อลูกที่มันเล็กกว่านี้นะฮะ <laughs> อันนี้มัน Easter egg สำหรับผู้ใหญ่ <laughs> เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นไข่ลูกโตๆเงี้ย แล้วเราก็ไปซ่อนไปตามซุ้มต้นไม้อะไรเงี้ย เราก็ต้องคอยกำจัดไอ้ nettle นะคะพอเด็กๆโดน nettle เข้าไปก็ร้องจากเลย ร้องจากนะฮะ ร้องจาก ทีนี้เราก็มาดูซิมันมีอะไรอีก อันนี้จะแกะให้ดูค่ะ จะแกะให้ดู <laughs> อีสเตอร์ก็จะเป็นช่วงวันที่ 29 30 31 ของเดือนนี้นะฮะ เขาก็โอ้มีการขายช็อกโกแลตนะคะ คนที่นี่ก็กินช็อกโกแลตกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ เพราะมันอากาศมันเย็น มันไม่ melt down เหมือนเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเอาทิชชู่มาจับ เดี๋ยวไม่ใช่อะไรอ่ะ จะคนอื่นเขาจะได้ไม่ติดเชื้อโรคกับเรา <laughs> เนี่ยนะคะ เห็นไหมฮะไข่ Easter egg เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็ทำช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลตสีขาวนะคะ แล้วก็มีลวดลายนะคะ เนี่ยพี่จุ๋มก็ชอบ ส่วนมากพี่จุ๋มจะกิน dark chocolate ซึ่งมันหวานน้อยหน่อยสำหรับผู้เป็นเบาหวานนะคะก็ทานได้แต่คำหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็หยุดไม่ได้กินทั้งลูก <laughs> ก็แบ่งให้สามีและลูกทานด้วยนะฮะเขาก็จะได้รักเรานะ เราไม่ได้กินคนเดียว ข้างหลังมันก็เป็นจุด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 เห็นไหมฮะ น่ารักออกนะฮะ แล้วมันจะมี Easter Bunny อะไรเงี้ย คนก็จะทำออกมาขายในรูปลักษณ์ต่างๆนะฮะนี่ค่ะ เห็นไหมฮะ Easter chocolate อันนี้เป็น milk chocolate ค่ะ มันมีขาวใช่ไหมมีขาว มีดำ แล้วก็มี milk คือปริมาณของช็อกโกแลตก็น้อยลง ตอนนี้cacao หรือว่าช็อกโกแลตเนี่ยกำลังมาแรง สังเกตว่าเวลาเรารู้สึก down นะฮะ เรารู้สึกหดหู่เราต้องกินช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตมันทำให้เรารู้สึกดี ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะคะ คนที่ในอะไรกับโบลิเวียอะไรที่เขาปลูกช็อกโกแลตนะฮะ ปลูก cacao เนี่ยแล้วมาทำช็อกโกแลตเนี่ย โอ้เขามีพิธีฉลอง celebration มีร้องเพลง มี อุ้ยแล้วก็ที่เม็กซิโกนะคะเขา ปรุงอาหารกันด้วยช็อกโกแลตเหมือนกับแกงช็อกโกแลตอะว่างั้นเถอะแกงที่ทำมาจากช็อกโกแลตเนี่ยอาหารจะอร่อยมาก พี่จุ๋มมาต้องหาโอกาสไปเม็กซิโก ซิตี้สักทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอาหารเขาอร่อยคล้ายๆอาหารไทยนะฮะ คล้ายๆอาหารไทยเพราะว่า ไอ้พวกวอกาโมลี อะไรเงี้ยนะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยจับอย่างนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ในข้างหลังข้างหลังก็เป็นเรียบใช่ไหมฮะข้างหน้ามันก็เป็นริ้วๆ สวยไหมคะ เราก็กินช็อกโกแลตกันอย่าง หรรษา คือลูกสาวโตแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้มีการไปซ่อนช็อกโกแลต คือเราสมมติเราจะเอาไข่ไปช็อกโกแลตเนี่ยไปซ่อนแล้วให้เด็กๆไปค้นกันก็ตื่นเต้นแล้วก็เอาช็อกโกแลตกลับบ้านอะไรเงี้ยนะเป็นมีความสุข มีความสุขเล่นกันสนุกสนานหรรษาเมื่อวัยเด็กนะคะ ก็อย่าลืมถ้ากินช็อกโกแลตก็กินช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ก็ดีนะคะ สวยไหมฮะใหญ่ดีโอ้ตอนนี้พอใกล้หน้า ร้อนเนี่ยผักผลไม้ มาเพียบ นะคะ นี่ก็ mini egg เดี๋ยวแกะซะหน่อย เนี่ยค่ะพอเราเป็นเด็กๆเราก็เอาไข่อย่างเงี้ยไปซ่อน นะคะก็เหมือนเล่นซ่อนหาอะไรอย่างนั้นนะแต่เอาไข่ไปแอบไว้ตามซุ้มต้นไม้อะไรเงี้ยในกระถางต้นไม้แล้วเขาก็ไปเก็บมาเพราะมันแรปเป็นอันๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่สกปรกนะฮะ เด็กๆก็ตื่นเต้นโอ้ยฉันได้ไข่เท่านั้นเท่านี้คุยกันเป็นการ แบ่งปันช่วยเหลือ พวกคุณแม่ทั้งหลายให้ลูกได้มาสังสรรค์ได้มา เขาเรียกอะไรมาปฏิสัมพันธ์นะคะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ง่ายนะคะไม่ได้อยู่คนเดียว ช่วยเหลือกันนะ เนี่ยค่ะเป็นความสุข เพราะฉะนั้น Easter egg ก็จะทยอยออกมาแล้วก็ Easter เนี่ยมันจะมี อาหารอร่อยอร่อยอร่อยออกมาเพียบเลยนะคะเพื่อให้ ผู้บริโภคไปซื้อกันเอามาทำ มาฉลองกับญาติพี่น้องในช่วงที่หยุด Easter Holiday 3 วันเนี่ยนะคะ ก็คงจะเป็นวันหยุดนะคะ3 วันช่วงเดือน มีนาคม แล้วพอเข้ามีนาเมษา เข้า April เราก็จะเป็นเดือนสงกรานต์ไทย New Year ไทยนะคะก็จะมีความสุข ก็ หวังว่าคนที่กลับบ้านไปหาพ่อแม่ในช่วงสงกรานต์ก็ สนุกสนานบุญบันเทิงนะคะขับรถขับลาอย่าดื่มเหล้าแล้วกัน นะเพราะว่าขับรถขับลาดื่มเหล้าไม่ดีค่ะ อาจจะเกิดประสบอุบัติเหตุได้นะคะเพราะฉะนั้น ก็ขอบคุณนะคะสำหรับน้องๆที่มาดูก็ขอให้มีความสุขค่ะ ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรนะคะ ที่นี่เขาก็ฉลองทุกเทศกาลเหมือนกันค่ะดีวาลียิว มุสลิม รามาดานในช่วงเดือนตุลาคม ก็คล้ายๆกฐินของเราอะนะรามาดาน โอเคค่ะ พี่จุ๋มก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขร่างกายแข็งแรงร่ำรวยสวยตลอดค่ะ แล้วอย่าลืมทำบุญนะคะ เพราะบุญ เป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง บุญปรุงแต่งอาหารบ้านรถ holiday ทุกอย่างให้เราค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ ก็สะสมบุญ อย่าลืมนะคะ บุญกิริยาวัตถุ10ไม่ใช่ทำบุญด้วยเงินอย่างเดียวนะทำคุณงามความดีทั้งหลาย อโหสิกรรม ให้อภัยทาน ซึ่งกันและกันอย่าไปถือไปสาหาชีวิตนี้มันสั้นนัก โอเคค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ บ๊ายบายค่ะ